สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้วันหยุดค่ะ วันอาทิตย์มากางมุ้งให้ งัวกับคุณสวามีค่ะ สุดที่รัก ผัวค่ะ ผัวฮักผัวแพงผัวสู้ชีวิตมานำกัน หมอ เบ วิถีชีวิตคนเลี้ยงงัวบ้านๆพี่น้องเอ้ยเพิ่นฮักงัวเพิ่นหลายเพิ่นแพงหลายเพิ่นน่ะ พูน ขนาดเจ็บตีนเนี่ยขนาด เจ็บตีนลูกหมูอันบาดตีนเย็บไปสามเข็ม หมอเย็บให้กับปันหอแหนมมาโหลด แต่ก็เฮ็ดเพิ่นฮักหลายแพงหลายลูกชายเพิ่น ลูกชายขี้ดื้อหมอ หมอ เบ ว่าแต่ลูกชายป่วยบ่เป็นตาอยู่หมอแม่ เป่าคอหัวนี่ละครับครับผมเอา เร่งยางคักค่ะเพลงเร่งยางคักฝีมือล้วนๆออกแบบเองเฮ็ดเองนักเลงพ่อเพิ่นว่า ติดตามเพิ่นได้เด้อค่ะพี่น้อง ของหัวสีมือเฮียนสีมือเฮียสมศักดิ์ค่ะสอพันรัตน์นะคะ ฟาร์มค่ะเอ้ยจกหน้าจกหลังอยู่ อันลูกชายลูกสาวเพิ่นกันเนี่ยเบิ่งเพิ่นน่ะ อย่าเด้อหมอเด้อหมอหมอ มาเลย จ๊ะเอะ อันนี้ว่าไปใส่แล้วนี่ก็วนแต่เฮานี่ล่ะ วนแต่เฮานี่ล่ะอือเอาอืออือ อย่าเฮ็ดข่อยห้วย เท่าอันนี้ ดื้อดื้อเชื่องเชื่องอ่อนแม่ อ่อน เอออดเอาอดเอาเดี๋ยวไปหาผู้สาวมาให้ เดี๋ยวไปแต่งเมียมาให้จักสองตัว โอเคบ่ครับ กดติดตามกดกระดิ่งกดหัวใจให้ผมด้วยนะครับ